สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที พี อาร์ Channel ผู้หญิงชอบเกมกันด้วยนะคะทุกคน และวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเล่น Free Fire แบบยุคสมัยก่อนกันนะคะทุกคน ใครที่ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะ ทุกคนว่าต้องทำยังไงถึงจะเข้าไปเล่นได้ แต่ก็คงมีหลายๆคนรู้แล้วแหละ มา คืออันดับแรกเราต้องลบเกม Free Fire ทิ้งก่อนค่ะทุกคน มาจ้าลบกันเลย แล้วอันดับที่สองเราก็ต้องไปที่ Play Store นะคะทุกคนเพื่อที่จะมาโหลดอีกรอบ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะทุกคนคำว่า Free Fire แล้วก็จะมีคำว่าลองใช้เลยนะคะ ทุกคนแล้วเราก็กดเข้าไปเลย คือใครอยากทำแบบนี้เนี่ย คืออยากบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนว่าถ้าเกิดโหลดมาใหม่เนี่ย ก็คือจะต้องปรับปุ่มใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นคิดดีๆเด้อ และสำหรับพอเข้าขั้นตอนมานี้ก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็จะได้เข้ามาในหน้าเกมเลยค่ะทุกคน นี่ไงมาแล้ว มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในเกมสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหเห็นเราคิดถึงสมัยก่อนเลยอะคือเราไม่เคยเล่นไปถึงแบบ ไม่เคยเล่นจนถึงยุคแรกๆขนาดนั้นนะคะ ทุกคนเราเคยเล่นเมื่อสี่ปีที่แล้วเอง ช่วงป หก นะคะทุกคน โอเค มาค่ะทุกคนได้ปืน เอ็ม โฟร์ มาแล้ว แล้วคือสังเกตเลยเนี่ยว่าจะไม่มีปุ่มวิ่งนะคะ ทุกคนสมัยก่อนเนี่ย โอเคลากหัวไปหนึ่ง สวยจ้า โอ้โหเราก็ไม่มีปุ่มสโคปด้วยค่ะทุกคน เดินยากมากเลยสมัยก่อน เอ้ย โอ้ว่าไงจ๊ะ นี่แน่ สวยจ้า เฮ้ยแล้วเหมือนตัวละครที่เราใส่อยู่เนี่ยจะเป็นตัวละครไฮยาโตะนะคะทุกคน เพราะแบบหัวจุกอะ เฮ้ยหัวแตกไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ว่าไงจ๊ะ อุ้ยปุ่มกดยากมากอะ เพราะปุ่มเล็กนะคะทุกคน ไม่ใช่ปุ่มที่เราใช้อยู่ตลอดมันไม่ชินอะ โอ้ว่าไงจ๊ะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห สวย โอ้เล่นไปยิ้มไปเลยนึกถึงสมัยก่อนค่ะทุกคน โอ้โห ภาพสวยอยู่นะเนี่ย ก็ไม่ได้ เอ้ย ว่าไงจ๊ะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะทุกคน เอาแล้วการพันยาก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เหมือนกับสมัยนี้อยู่นะเนี่ย การพันยา เหมือนหรือเปล่า ก็เหมือนอยู่นะ อยู่ไหนจ๊ะ เหลือสี่สิบห้าวิแล้วค่ะทุกคน ยาเราก็หมดแล้ว สวย ได้หนึ่ง มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองเล่นอีกรอบ เดี๋ยวเกมนี้เราจะมาต่อยอย่างเดียวเลยค่ะทุกคน ใช้แต่หมัด มาค่ะทุกคน และสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน มา น้องใหม่ที่เพิ่งทำคลิปได้สามเดือน มาค่ะทุกคน แต่เราก็มีความตั้งใจมากๆเลยนะเนี่ย กับการทำคลิปอะ มาจ้า มาเราจะไม่ดราม่า เราจะมาต่อยคนกัน ว่าไงจ๊ะ นี่เน่ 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 โอ้โห แทบไม่โดน สวยค่ะทุกคนตายหนึ่ง อ๋อ เราสังเกตเนี่ย ตอนที่เราต่อยหัวเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรอะเอฟเฟกต์บนหัวเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เนี่ยไอ้ที่อยู่บนหัวมันจะเหมือนกับการยิงตัวเลยค่ะทุกคน มันจะไม่เป็นแบบขึ้นว่าแบบ headshot อะเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดต่อยหัวปกติมันจะเป็นรูปแบบหัวแตกนะคะทุกคน โอ้ยทำไมไม่โดนเลยนี่ เนี่ย สัญลักษณ์การยิงหัวเหมือนกับการยิงตัวเลยค่ะทุกคนโอ้ยแต่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วก็ถือว่าดีเลยค่ะทุกคน มา เสียดายที่ไม่มีปุ่มวิ่งนี่แหละ อีกหนึ่งนาที ดูซิว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม วิ่งไม่ได้ด้วย มาสิจ๊ะ เอ้ย มาสิจ๊ะ นี่แน่ หัวแตกไป มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเกมหน้าถ้าเกิดมีคนดูเนี่ย ถ้าเกิดพอมีคนดูนะ เราจะว่าจะลองมา เอ่อ ลองอยู่นอกหมอกทั้งเกมดูค่ะทุกคน อยากรู้ว่านอกหมอกของ เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยจะแรงแค่ไหน เพราะสมัยนี้แรงมากเลยค่ะทุกคน หมอกสมัยนี้โคตรแรง แรงแบบแรงแรงอะ มา รอคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเกิดมีคนดูนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า ถ้าเกิดมีคนดูเดี๋ยวจะลองไปสำรวจดูนะคะ ทุกคนว่านอกหมอกเนี่ยจะแรงแค่ไหน โอ้ว่าไงจ๊ะ นี่แน่ นี่แน่ สวย ได้ที่หนึ่งอีกแล้วค่ะทุกคนเกมนี้ มาค่ะทุกคนคลิปนี้เล่นสองเกมก็พอแล้วแหละ และสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็อย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า เฮ้ยเดี๋ยวไฮไลท์มาให้ดูด้วยดีกว่า ไฮไลท์ยิงหัวสมัยก่อน
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me You, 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 you can make me move. Can make me.